พี่วินมีปัญหาอะไรอะคะ
เอ่อผมมีปัญหาเรื่องของเกาต์ครับเรื่องของกระดูกตามข้อต่างๆนะครับ
อ๋อ มันจะมีอาการยังไงบ้างคะโรคเกาต์เนี่ยค่ะ
โรคเกาต์เนี่ยคือมันจะมีอาการเวลาถ้าเกิดกรดยูริกมันขึ้นเนี่ยมันก็จะมีอาการปวดตามข้อ
ค่ะ มันจะปวดทุกวันไหม
ไม่ครับมันจะแล้วแต่อาการว่าเราเราไปทานของที่มันผิดเมื่อไหร่มันก็จะมีอาการปวดปวดขึ้นมา
อ๋อ ค่ะ เกาต์นี้เป็นมานานหรือยัง
นานครับหกเจ็ดปีแล้วครับ
หกเจ็ดปี รักษายังไงคะ
ก็ไปหาหมอแล้วก็ทานยาของหมออยู่
ยาอะไรบ้างคะ
ก็จะมียาพวกยาลดกรดยูริกแล้วก็ยาแก้ปวด
พอรักษามาแล้วอาการดีขึ้นไหม
ก็เหมือนก็ปกติมันก็จะมีอาการเป็นอยู่เรื่อยๆปีนึงเนี่ยผมปวดเกือบทุกสองเดือนประมาณสองเดือนนี่ต้องมีอาการปวดครั้งหนึ่งขึ้นมาแต่ส่วนใหญ่ที่จะเป็นเนี่ยคือเป็นเข่า
เป็นที่หัวเข่า
หัวเข่าใช่ฮะที่หัวเข่า
เป็นที่ข้างไหนคะ
ข้างซ้ายจะเป็นบ่อยกว่า
แล้วมันปวดขนาดไหนคะ ขนาดว่ายังทำงานได้ยังใช้ชีวิตปกติ
เออทำงานไม่ได้
ทำงานไม่ได้
<laughs> ทำงานไม่ได้ถ้ามันปวดขึ้นมาเนี่ยคือถ้าปวดมากๆเนี่ยคงต้องนอนอย่างเดียวนอนอยู่เฉยๆยังปวดเลย
ปวดขนาดทำงานไม่ได้ หนักสุดนี่คือเป็นขนาดไหนคะ
เดินไม่ได้เดือนหนึ่ง หนักสุด
ทั้งเดือน
ทั้งเดือน
ปวดทั้งเดือน
ปวดทั้งเดือนเดินไม่ได้เลยเข่างออยู่เงี้ยเดินไม่ได้เลย
ยืดก็ไม่ได้
ยืดก็ไม่ได้ต้องใช้ไม้ค้ำยัน
พอรักษามาไม่หาย มีทางออกยังไงอะคะ
ช่วงที่ไอไอช่วงที่มันมันปวดอยู่เดือนหนึ่งเนี่ยนะครับ
ค่ะ
พอดีน้องคนหนึ่งที่ที่เขาทำงานอยู่ที่ที่ โรงงานผลิตคอลลาเจนเนี่ยฮะเขาแนะนำบอกว่าพี่พี่ลองทานดูว่าคอลลาเจนตัวนี้เนี่ยมันมันมีผลช่วยช่วยในเรื่องของข้อหัวเข่าได้ดีพี่ลองไปทานดูตอนแรกก็คิดว่า
ค่ะ ค่ะ
เอ๊ะมันเป็นเรื่องของของผิวพรรณ
เราได้รับข้อมูลข่าวสารมาแบบนั้น
อ่าพี่ไม่ได้ต้องการอย่างนั้นนะเขาบอกพี่ไม่ใช่มันมันสามารถช่วยของเรื่องของข้อเข่าได้มันจะช่วยของเอ่อน้ำข้อเข่าให้มันดีขึ้น
ค่ะ อ๋อ อืม
มันจะมันจะมันจะทำให้ข้อเข่าไม่สึกพี่ลองไปทานดูผมก็เลยลองไปทานดู
อืม ได้ศึกษาข้อมูลก่อนทานไหมคะ
ก็มีศึกษาโบรชัวร์ของของที่ทางบริษัทแล้วก็มีคุยกับทางทางผู้ผลิตด้วยเหมือนกันว่ามันเป็นยังไงบ้างผลิตมาจากอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราก็ดูเออมันก็เป็นวัตถุดิบที่ผลิตมาจากธรรมชาติจริงเราก็
ค่ะ
คิดว่าโอเคมันคงไม่มีผลอะไรมากนักนะเราก็เลยลองมาทานดู
อืม แล้วพอทานแล้วเป็นยังไงบ้าง
ทานแล้วอาการปวดเนี่ยมันเริ่มมันเริ่มลดลดน้อยลงคือจากที่เดิมเนี่ยปวดทุกเกือบทุกสองเดือนเนี่ยมันจะมีการปวดครั้งหนึ่งกลายเป็นว่าในปีหนึ่งเนี่ยผมปวดแค่ประมาณสองครั้ง
ค่ะ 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 หนึ่งปีปวดแค่สองครั้ง
ใช่ครับ
โอ้ยถือว่าหายไปเยอะมาก
อ่าใช่ฮะ
เราเชื่อได้ยังไงคะว่าเป็นเพราะว่าคอลลาเจน คือทานยาหมอควบคู่ไปด้วยหรือเปล่าหรือ
ใช่จริงๆมันก็ทานอยู่กับยาของหมอควบคู่ไปด้วย
ค่ะ
ซึ่งมันก็ทานมานานแล้วหลายหลายปีแล้วมันก็ไม่มันก็ยังมีอาการปวดอยู่แต่พอทานคอลลาเจนไปประมาณปีหนึ่งเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันอาการปวดมันเริ่มลดลง
มันลดลงอย่างเห็นได้ชัดเลยด้วย
ใช่ครับก็คือจากจากเกือบทุกสองเดือนเนี่ยเป็นเหลือปีหนึ่งเหลือประมาณสองครั้ง
ค่ะ แล้วปกติเป็นคนออกกำลังกายด้วยไหมคะ
เป็นคนออกกำลังกายแต่ว่า
เล่นกีฬาอะไรคะ
หลังจากที่เป็นเกาต์เนี่ยมันออกกำลังกายไม่ได้พอทานคอลลาเจนเนี่ยผมเพิ่งกลับมาตีแบดได้ประมาณสี่เดือนหลังจากเนี้ย
ค่ะ ค่ะ อืม
ผมมีผมไปตีแบด เอ่ออาทิตย์ละสองครั้งเล่นได้ไม่มีปัญหา
เหมือนปกติเลย
ใช่ครับใช่แต่หลังๆเนี่ยพอทานไปได้สามเดือนเนี่ยผิวมันเริ่มเริ่มลื่นแล้วเริ่มดีขึ้นเพราะเดิมทีเนี่ยผมเป็นคนผิวแห้งเริ่มเริ่มมีน้ำมีนืวดขึ้นมาเงี้ยครับ
ค่ะ อ ม อ
แล้วพือประมาณสามเดือนเนี่ย
ม
ผมก็เลยเออเห็นหลานผมเนี่ยเขามีปัญหาเรื่องเรื่องผิวผมก็เลยแนะนำให้ให้ตั้มเขาลองลองทานดูว่าเฮ้ยลองทานดูนะมันมันผิวมันดีขึ้นจริงๆนะประมาณสามเดือนไปแล้วเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
ดูดูแล้วมันดีขึ้น
พี่ตั้มคะมีปัญหาเรื่องผิวเหรอคะ
มีปัญหาเรื่องผิวครับผมเอ่อส่วนของสิวครับผมเป็นแผลเป็น
ค่ะ ค่ะ
เนื่องจากแคะแกะเกาเงี้ยมือซน
ทำไมตอนมันมีผลิตภัณฑ์ดูแลผิวเยอะแยะมากมาย
อ๋อก็ใช้อยู่ครับแต่ว่าใช้ไปก็ไม่เห็นผลอะไรเลยซึ่งระยะยาว
ค่ะ ไม่เห็นผลเหรอคะ
สามสี่ ปีมาก็ไม่เห็นผลอะไรเลย
เพราะว่า
เพราะว่าก็ไม่มีอะไรผลิตภัณฑ์ที่มาใช้แล้วครับก็คือใช้อยู่ตัวเนี้ยอยู่
อ๋อ แพงแค่ไหนก็ซื้อเคยแล้ว
ก็คือตามแบรนด์ตามท้องตลาดทั่วไปก็เลยทานคอลลาเจนที่นาเขาแนะนำมาให้ดู
เออ ค่ะเพราะ
ก็สามสี่เดือนแรกก็คนเริ่มทักทำอะไรมาหรือเปล่าก็เลยเอ้ยเออมันน่าใช่ตัวนี้นะเพราะว่าครีมเราก็ใช้ตัวเดิม
อืม
ทุกวันทุกวันไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลย
ไม่ได้เปลี่ยนแล้วก็ไม่ทานอะไรเพิ่มทานตัวนี้ตัวเดียว
ใช่ครับ
ค่ะ
อือฮึ
นานขนาดไหนถึงจะเห็นผลความแตกต่างของเรื่องผิวหน้าว่าดีขึ้น
ก็หกเดือนขึ้นนะครับผม
ต้องหกเดือนขึ้นไป
ใช่ครับ
แล้วมันเห็นผลยังไงบ้างคะ
ก็รูขุมขนตื้นขึ้นแล้วก็ริ้วรอยตรงหน้าผากเนี่ยชัดขึ้นใช่เลย
อ่า เออก็ถือว่าดีขึ้น
ดีขึ้นครับ
เวลาทานทานยังไงคะอย่างของ
ก็ผมทานทุกเช้า
ตั้ม